สวัสดีครับพบกับผม D3X นะครับในเกม Seven Days to Die นะครับ Alpha สิบสี่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น patch ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น สิบสี่จุดสาม นะครับ เพิ่งอัพมาเมื่อเช้านี้เองนะฮะ ซึ่งมันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เพิ่มเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ โอเค ก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาที่เห็นได้ชัดเจนนะครับก็คือ อ่าธนูนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราง้างยิงเนี่ยเป้าจะไม่ส่ายนะครับ แต่นี้คือถ้าเกิดเราง้างอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย อ่าสังเกต ที่เป้าธนูนะครับ จะเริ่มเปลี่ยนจะเห็นว่า อ่ามุมมองมันจะดูดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ มันจะเริ่มมีการส่ายมากขึ้น นั่นหมายความว่าเรายิงเนี่ยจะจะไม่แม่นเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ทุกครั้งที่เราง้างเมื่อก่อนเนี่ยเป้ามันจะนิ่งมันจะไม่ขยับมากนะฮะ เวลายิงปุ๊บเนี่ย พูดง่ายก็คือสั่นแน่นอน และยิ่งเดินเป้าก็ยิ่งขยายเห็นไหมฮะ ซึ่ง คือเขาอัปเดตมาเพื่อให้มันสมจริงมากขึ้น แล้วก็ยากขึ้นด้วยนะครับ สิ่งที่จะทำช่วยในการแบบยังไงอะไม่ให้เป้ามันขยายคือเราคลิกขวานะครับ อ่าพอคลิกขวาปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะนิ่งขึ้นนะครับ เวลาเรายิง ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็แก้ไขนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราคลิกขวาเนี่ย มันจะซูมเข้าไป อ่ายังไงอะมันจะแทบจะไม่เห็นคันธนูเลย ซึ่งทำให้เรายิงยากมากนะครับ แล้วก็สิ่งต่อมาที่เพิ่มมาคือสังเกตที่เป้านะครับ หรือว่า cross นะครับ สัญลักษณ์ตรงกลางที่ อ่าเป็นไอคอน ตรงนี้นะฮะก็เขาก็ปรับปรุงเพิ่มจากเดิมเนี่ยจะเป็นสีออก เอ่อแนวขาวๆจางๆนะครับ สีออก ควันสีเหมือนควันสีหรือสีเหมือนเมฆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา เล็งเป้าขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นเป้านะฮะ แล้ว อยู่ในพื้นที่หิมะก็ไม่ค่อยเห็น ในนี้คือเขาก็แก้ไขมาคือทำให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่ามันจะมีคล้ายๆกับ drop shadow นะครับ จะมีเงา ออกมาข้างล่างด้วย นะครับ ก็เหมือนทำไอคอนซ้อนขึ้นมา ทำให้มันดูได้ง่ายขึ้น แล้วก็เล็งเป้าได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ที่เห็นเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นตัวละครนะครับ เวลาเราสร้างตัวละครอาจจะมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ซึ่งน้องๆคนไหนอยากจะรู้มันเปลี่ยนแปลงยังไงก็ก็ลองเข้าไปสร้างตัวละครดูนะฮะ คนที่มีเกมแล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือ texture นะครับ texture ที่เพิ่มเข้ามา อย่างเช่นชั้นหนังสือนะครับ อันเดิมเนี่ยก็จะเป็นหนังสือสีน้ำเงินสีแดงธรรมดานะครับ ตอนนี้เขาจะทำ texture ให้สวยขึ้น ก็ดูมีหนังสือที่มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็ภาพก็สวยขึ้นเยอะเลยนะฮะ อ่า มีอะไรอีก มันก็จะมีรั้วลวดหนามนะครับ เดี๋ยวครับให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ รั้วลวดหนาม เอ่อ ไหนเอ่ย อยู่หน้าไหนวะ เดี๋ยวนะฮะ อ๋อ มันคราฟไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีเหล็ก โอเค เอาเหล็กมาเผาไว้แล้วนะครับ ก็รั้วลวดหนาม อันไหนวะ เดี๋ยวนะฮะ เอ่อ กดนี้เลยแล้วกัน receive นี่นะครับ จะเป็น Barrett Fence Barrett Wire ซึ่งเนี่ย ถ้าเป็น Alpha สิบสาม เดิมนะครับ จะเป็น จะมีเฉพาะ Barrett Wire Fence ก็คือตั้งไว้เฉยๆเนี่ยฮะ แต่ทีนี้มันก็จะมีเวอร์ชันใหม่ก็จะเป็น Barrett Wire แบบ แบบแปะติดผนังอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องมาตั้งที่พื้นละ เราจะติดบล็อกมันจะ มันจะทำให้ประหยัดบล็อกไปเยอะเลย อืม ผม รู้สึกว่ามันจะถอดได้ มันจะอัปเดตมาเฉพาะตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย อ่า patch ก่อนนะครับ เป็น Alpha สิบสี่ นี่แหละที่เข้ามาใหม่เนี่ย ไอ้เจ้า Barrett Wire Fence เนี่ย มันหายไปแล้วนะครับ มันเหลือแต่ Barrett Wire ตัวนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ patch ใหม่ที่เป็น สิบสี่จุดสาม เนี่ย มันเพิ่มไอ้เจ้าตัวนี้เข้ามา เหมือนกับ Alpha สิบสาม นะครับ แต่ว่ามันมีข้อดีก็คือ เดี๋ยวเราคราฟให้ดูเลยเนี่ยฮะ คราฟมาสักสองอันแล้วกันนะครับ ข้อดีของมันเดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันนี่ฮะ อ่ะ มันมาอยู่ตรงนี้นี่ฮะ เอ้ย อ่ะ ลองตั้งดูนี่ฮะ ก็ ที่ผมบอกว่ามัน มันเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ ดูนะฮะ อ่ะ ผมตั้งตรงนี้นะครับ สองจุด เวลา zombie มาชนเนี่ย มันก็จะอย่างนี้นะครับ แล้วจะเนิร์ดด้วย นี้เวลาคนจะเข้าบ้านก็ต้องระวังนิดนึงครับ ออกบ้านก็ต้องระวัง ไม่งั้นก็จะเจ็บแบบนี้ เห็นไหมฮะ แต่มันมีวิธีนะครับ ก็คือ เราสามารถถอดได้ โดยการใช้ประแจนะครับ เห็นเขาอัปเดตมาเขาบอกอย่างนี้นะครับ อืม ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่งนะครับ Barrett Wire มันสามารถถอดประกอบได้ด้วยประแจ แต่ผมไม่เห็นมันจะถอดได้ ต้องทุบเหรอ อ้าว มันซ่อมได้นี่หว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ นี่มันไม่ได้ถอดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะครับ Bridge ก็อันนี้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวลองทุบดูนะครับ อ๋อ ก็คือทำลายทิ้งได้ อ๋อ จริงด้วยนะครับ เราได้กลับคืนมานะฮะ แต่ต้องใช้ไอ้เจ้าบริดจ์ตัวนี้เท่านั้น ถ้าเกิดเป็นมีด ถ้าเป็นมีดหรือว่าเป็นอย่างอื่นนะครับ มันอาจจะไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ ลองดูนะ อ่า นี่คือพังไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เจ้าประแจตัวนี้ทุบนะครับ ก็จะได้กลับคืนมานะฮะ อันนี้คือ ข้อความที่เขาบอกไว้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ก็พยายามอ่านนะครับ เวลาเขามีอัปเดตเข้ามาก็พยายามลองอ่านดูนะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดไว้เบื้องต้นนะครับ ถ้าใครที่ เอ่อ ไม่ได้ศึกษานะครับ ก็คงจะไม่รู้ว่า มันสามารถถอดได้ด้วยไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะ โอเค มีอะไรเพิ่มมาอีกนะครับ ก็จะมีในโซนหิมะนะครับ จะสังเกตจากต้นไม้ใบหญ้านะครับ มันก็จะลู่ลมนะฮะ ต้นไม้ก็จะลู่ลมแบบนี้ แต่ถ้าเกิดอยู่ในโซนหิมะเนี่ย เขาก็จะปรับ patch ใหม่นะครับ ให้ texture ของไอ้เจ้าต้นไม้ตัวเนี้ยนะฮะ หรือว่าหญ้าพวกเนี้ยจะไม่ขยับนะครับ เพราะมีหิมะปกปกคลุมอยู่นะครับ ก็ก็ ทำให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ก็คือ เวลาผีเดินนะครับ ผีดิบหรือว่า zombie เดินเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงรอยเสียงฝีเท้ามันด้วยนะครับ ซึ่งก็ช่วย เรื่องเรื่องแบบยังไงอะเวลา zombie เข้ามาตบเราจากข้างหลังนะครับ เราจะได้ยินด้วยว่ามันเดินมานะฮะ ซึ่งก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่า แบบเดิมเนี่ยผมโดนประจำเลยนะครับ zombie หรือว่าหมาเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราเรามองไม่เห็นเนี่ยก็เลยโดนเลย โดน โดนตุ๋ยประจำนะครับ <laughs> เอ่อ ยังไงอีก ก็จะมีปรับปรุงเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเรื่องของไฟฉายนะครับ ซึ่งมุมมองของเราเนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามุมมองบุคคลที่สามหรือว่าบุคคลอื่นนะครับ ที่เห็นเรานะครับ เห็นไฟฉายเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังยังไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวต้องรอ คนอื่นเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะจะลองให้ดูนะครับ ว่าแสงมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่าจะทำให้มันดีขึ้นนะฮะ ก็แสงอาจจะไม่ไม่มาซ้อนทับกันอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่าแสงอาจจะดูดีขึ้น ก็แล้วแต่ซึ่ง ในเวอร์ชัน Alpha สิบสี่ เนี่ยเขาปรับปรับเรื่องแสงเยอะมากนะครับ จากสังเกตถ้าเกิดไปดูคลิปเก่าๆ แล้วมาเปรียบเทียบกับคลิปใหม่ๆนะครับ จะเห็นเลยว่าแสงเนี่ยเขาทำได้ดีขึ้นเยอะมากนะครับ โอเค ส่วน skill เขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึง เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะครับเนี่ย คือเขาจะบอกเลยว่าเนี่ยมันมี ยังไงอะมันมี level skill คือแบบบอกชัดเจนเลยว่ามันใกล้จะอัพแล้วนะ นี่นะคุณอัพไปเท่าไหร่ มันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะเลยมาบอก อย่างเงี้ยห้าสิบสามเต็มร้อยก็เลยมาครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะ อ่าซึ่งมันค่อนข้างจะ ยังไงอะ ก็โอเคแล้วยังไม่พอนะครับเขายังมี อี เอ็กซ์ พี next level บอกเราด้วยนะฮะ ก็อย่างเช่น เอ่อ ถ้าเป็นพวก ยังไง skill ที่มันที่มันเป็นรูป ค้อน หรือว่าแบบรูปพวกพวกที่เป็นหมวกอะไรพวกนี้นะครับก็คือมันจะมี เอ็กซ์ พี to next level นะครับเขาจะบอกเลยเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยพวกหมวกนะครับที่มันเป็นรูปหมวกแบบนี้นะฮะหรือว่ารูปค้อน นะครับไอ้ skill พวกนี้ก็คือมันสามารถมี level up ได้โดยที่เรา อย่างเช่น Archery เนี่ย โดยเราเราไม่ต้องมาซื้อ skill ก็ได้นะครับคือเราใช้ธนูบ่อยๆนะครับมันก็จะอัพเอง เลเวลก็จะเพิ่มขึ้นให้อัตโนมัติด้วยก็คือยิ่งเราใช้บ่อยเราก็ยิ่งเชี่ยวชาญนะครับ หรือถ้าเกิดเราใจร้อนเราก็ใช้ point นะครับอัพไปก็ได้นะฮะ ได้เหมือนกัน นะครับก็จะบวกแล้วแต่ก็จะมีรายละเอียดบอกตรงนี้นะครับ ส่วน patch ที่อัพมาใหม่เข้ามาก็อย่างที่เห็นนะครับเขาจะมี เอ็กซ์ พี next level ให้เราเห็นด้วยว่า เฮ้ยมันจะอัพเมื่อไหร่นะอะไรเงี้ยถ้ามันใกล้อัพเราให้เราใช้ใช้ธนูบ่อยๆนะมันจะได้ อัพไวขึ้นนะครับอย่างเงี้ย ก็ก็คือ real time มากขึ้นนะครับให้ให้เราได้ได้เห็นมากขึ้นส่วนไอ้เจ้าที่มันเป็นรูปเหรียญนะครับเหรียญเลขหนึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยฮะก็คือ เป็น skill ที่ต้องซื้ออย่างเดียวคุณไม่สามารถ ไม่สามารถอ่า ทำนั่นนู่นนี่ให้มันอัพตามค่า อี เอ็กซ์ พี ได้ไม่ได้นะก็คือต้องใช้ point ซื้ออย่างเดียวนะครับถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นเหรียญนะฮะ อ่าเขาก็คือเขาก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ แต่ที่ผมรู้สึกว่ามัน ไม่อยากให้เขาปรับก็คือตรงนี้แหละธนูนะครับ ก็ที่บอกไปตอนต้นคลิปก็คือเวลาเราเรายิงเนี่ยมันจะส่ายนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าลูกเนี่ยจะไม่แม่นนะครับไม่แม่นมากขึ้นก็คือเน้นสมจริงนั่นแหละคุณต้องซูมแล้วก็ยิงเอา นะครับถึงจะถึงจะแม่นแต่ว่ามันก็ไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็บอกว่า ก็ปรับนะครับอย่างอย่างอันเดิมเนี่ยถ้าเกิดเราเล็งเข้ากลางเป้าเนี่ยมันจะเข้าหัวเต็มๆเลย แต่ตอนนี้เนี่ย ก็จะมีการส่ายด้วยนะฮะ <laughs> ซึ่งหมายความว่าคุณก็จะเล่นยากขึ้นนะฮะ มีอะไรอีก อ่า หลักๆก็ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ เห็นบอกว่าจะเพิ่มเกี่ยวกับอ่าไอ้ซอมบี้ที่เป็นผึ้งนะครับตัวใหญ่ๆ ก็เราสามารถเก็บน้ำผึ้งจากมันได้แล้วนะครับ ก็คือเพิ่มเข้ามาให้มันเหมือน Alpha สิบสามนะครับ อย่างเช่น Alpha Alpha สิบสามเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราฆ่าผึ้งเสร็จปุ๊บเนี่ย เราเข้าไปที่ศพนะครับกดตัว E ที่ศพผึ้งก็จะมีน้ำผึ้งอยู่ข้างในนะครับเหมือนกับศพซอมบี้ทั่วไปที่เวลาเราฆ่าซอมบี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็คลิกขวาเพื่อ เพื่อเอ่อเข้าไปเก็บของข้างในตัวซอมบี้ได้นะครับแต่ว่า Alpha สิบสี่ ใน patch ที่ที่แล้วเนี่ย สิบสี่จุดสอง นะครับก็คือ เอ่อ เขาตัด ในส่วนนี้ออกไปก็คือกดตัว E ที่ที่ผึ้งไม่ได้ละ คือเราต้องใช้มีดหรือว่าใช้อย่างอื่นเนี่ยชำแหละผึ้งเพื่อที่จะเอาน้ำผึ้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็อัพ patch มาให้ให้กด E ได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง ตามข้อมูลที่เขาเขียนมาเขาบอกอย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมก็เพิ่งอัพ patch แล้วเข้ามาเลย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีผึ้งนะครับ ก็อาจจะต้องเข้าไปในเมืองหรือว่า ต้องรอกลางคืนหรือว่าเป็นพระจันทร์แดงอะไรอย่างนี้นะครับ ถึงผึ้งถึงจะออกมานะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดทิ้งไว้เดย์เยอะๆแล้วนะครับ เป็นวัน วันที่ เป็นห้าสิบหรือร้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ผึ้งก็จะบินเกลื่อนกลาดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองนะฮะ ก็ถ้าเกิดเจอผึ้งเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าฆ่ามาเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ก็หลักๆที่อัปเดตมาก็มีมีเท่านี้เองนะฮะ ก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆอัปเดตเข้ามานะครับ ก็จะมา แนะนำอีกทีนึงนะครับ ก็วันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ฮะ ส่วน ผมก็จะรีบลงคลิปนี้นะครับ จริงๆก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้ด้วยอีกหลายคลิปอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ลงเลยนะฮะ ก็จะรัดเอาคลิปนี้ลงก่อนนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งมีอัปเดตใหม่ก็จะรีบๆอัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับ เผื่อว่า ท่านผู้ชมคนไหนมีเกมนี้และกำลังเล่นอยู่นะครับ ก็จะได้รู้ว่ามันมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับ ส่วนวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ